อ่านี้หมีจะมาบอกนะครับ ช่องทางการเติมเงินนะครับสำหรับ Elastic Shop นะครับ เพื่อนๆ add ไปได้เลยครับที่ Facebook เห็นไหมครับ Elastic Shop ที่มีวงสีแดงไว้นะครับ แล้วก็ ไลน์ Elastic Shop นะครับ ตรงหน้า E จะมีตัว at ด้วยนะครับ ปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใบใบมีใบรับรองทะเบียนการค้าด้วยนะครับ แล้วก็เปิดมาเนี่ย อยู่ แปด ปีรับประกันนะครับว่าเพื่อนๆทุกคนเติมปลอดภัยแน่นอน แล้วก็จะมีในส่วนแทบทุกเกมจะมีการเติม ยู ไอ ดี ด้วยนะครับ แล้วก็มีในส่วน ไอ ดี กับ pass แต่ว่าส่วนใหญ่จะมี ยู ไอ ดี เพื่อนๆสามารถเติมและปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ อ่าสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Metal Slug Awakening นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงจอมยุทธอินทรีนะครับว่ากิจกรรมเนี่ยต้องใช้เปิดเท่าไหร่นะครับ คือที่มีสืบมาเนี่ยอีเตอร์สีน้ำเงินเนี่ยที่เปิดจอมยุทธอินทรีอ่ะเราสามารถใช้เพชรฟ้าซื้อได้ อันนี้เราพูดถึงอ้างอิงจากเซฟนอกนะ คิดว่าเซฟไทยเปิดได้แน่นอนนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น ซึ่งตอนนี้ตู้มาแล้วนะโอ้โหขายเร็วมากเลย ปกติถ้าตู้มาต้องเปิดได้ใช่ปะอันนี้ตู้มาต้องรอพี่ๆหนึ่งวัน บางคนไม่ได้อ่านนะ บางคนเฮ้ยกดไม่ได้ตอนนี้แบบโอ้โหแจ้ง report ใหญ่เลยพี่ครับ เอาตู้มาเปิดไม่ได้มาทำไม อะไรประมาณนี้นะ อ่าเดี๋ยวหมีจะขออนุญาตพูดถึงการเล่นของจอมยุทธอินทรีให้ฟังด้วยนะครับ แล้วก็ใส่คอแล้วก็เล่นกับทีมไหนเก่ง อ่า แล้วก็เห็นบ้างมันจะมีแนะนำปืนเขาบอกบอกว่าเออเหมาะกับ Gatling แต่อันนี้มีขออนุญาตแนะนำว่า Gatling ปืนกลปืนกลเนี่ยมันใช้ได้ทุกมันจะมันได้มันมันใช้ได้ทุกฮีโร่อยู่แล้ว แต่คือปกติ Gatling ถ้าเป็นยิ่งยิ่งเป็น Gatling ทองเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะไปใส่กับไอ้นี่มากกว่า Lyla มากกว่า Lyla ใช้โหดกว่าเยอะ คือจอมยุทธอินทรีเนี่ยมันออกแนวมาเป็น sup damage ฮีโร่ครับ แล้วมันก็ เขาเรียกว่าไงนะ เรียกนกออกมา นกเนี่ยมันก็คือของเรียก เราสามารถใส่คอปั๊บโจมตีคู่กับทีม Lyla โหดมาก อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตเอ่อพูดถึง การเปิดตู้นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ให้ฟังนะว่ามันใช้เพชรฟ้าอะไรยังไงนะ หมุนรอบแรกเนี่ยมาใช้อีเตอร์น้ำเงินแค่ สามสิบ ก็คือมัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไง ก็ปกติต้อง หกสิบ ใช่ไหมก็เลยเหลือแค่ สามสิบ เวลาเราเปิดรอบแรกมาเนี่ย มันจะมีโอกาสสุ่มออกมาคือฮีโร่ส้ม แต่แต่จะมีโอกาสออกจอมยุทธอินทรีคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือ rate ออกมามากกว่าตัวอื่น แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเปิดไม่ได้จริงๆก็เปิด หกสิบ อันนี้แหละการันตีแน่นอนรอบที่สอง แต่เป็นไปได้รอบแรกก็ก็ก็ขอให้ได้จะดีกว่าครับ <laughs> ไม่อยากไปต่อไง ซึ่งเจ้าเอ่ออีเตอร์น้ำเงินเนี่ยหมีบอกแล้วสามารถใช้เพชรฟ้าซื้อได้ครับ อันนี้อ้างอิงจากเซฟนอกเลยนะ ถ้าเกิดสมมุติใช้เพชรแดงก็แปลว่าเขาเปลี่ยนแล้วนะ ถ้าอย่างนั้นนะ อันนี้ก็ช่วยไม่ได้ละ แต่ขอให้ใช้เพชรฟ้าดีกว่านะครับ อ่ะเราดูระยะเวลาตู้เนี่ยเราจะรู้เลยว่ามันมีเวลาเปิดค่อนข้างเยอะเลยครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ตอนนี้สามารถสะสมเพชรฟ้ารอได้เลยครับ อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตพูดเพชรฟ้าหาจากไหนใช่ไหมครับ เพชรฟ้าก็ได้มาจากการเติมเลย อ่ะเราเริ่มมาเพชรฟ้าคือเนี่ยนะครับแพ็คเงินทุนพัฒนาเลเวลหนึ่งถึงหกสิบ อันนี้เติมคุ้ม ห้าร้อยสี่สิบเก้า เติมผ่านมีเหลือแค่สี่ร้อย ได้เพชรฟ้านี่ประมาณโอ้โหได้เยอะอ่ะเดี๋ยวเอาเพื่อนๆลองไปตีเอาแล้วกัน เอาเป็นว่าเปิดตู้อินซีเออจอมยุทธอินซีสบายๆ ต่อไปก็คือแพ็ครายเดือน เพราะว่าแพ็ครายเดือนเนี่ยเราเติมไปเห็นไหมมันจะได้เพชรฟ้าทุกวันอยู่แล้วสำหรับคนที่เติมมาอยู่แล้วไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็อันดับสุดท้ายคือการเติมเงินครั้งแรกมันจะได้ทั้งเพชรฟ้าเพชรแดง อันนี้คราวที่แล้วหมีพูดผิดขออภัยนะ คือหมีทำหลายเกมบางทีสับสน ปกติเกมอื่นมันเติมเติมเพชรแดงก็ได้เพชรแดงใช่ไหม อันนี้เวลาเติมไปเนี่ย เออเราจะได้เพชรแดงแล้วก็เพชรฟ้าคู่กันเลยครับ เห็นไหมอย่างเช่นเราเติม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ก็ได้เพชรแดง สามร้อยสิบ แล้วก็เพชรฟ้า สามร้อยสิบ ก็ทำให้เราสามารถเปิดตู้จอมยุทธอินทรีได้สบายๆเลย แล้วส่วนเพชรแดงก็อาจจะเก็บเอาไว้ อันนี้ อันนี้ให้หมีแนะนำนะ เพชรแดงช่วงนี้ดองรอปลุกพลังปืนทองเลยครับ ถ้าเพื่อนๆคิดคิดว่าอยากจะทำยังต่ำมาตีไปเลย หนึ่งหมื่นแปดพัน ดวงสวยๆก็น่าจะประมาณ สองหมื่น ต้นๆประมาณนี้นะครับ แล้วเพชรฟ้าเราก็มาเปิดเอ่อตู้จอมยุทธอินทรีไปประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตอ่านให้ฟังก่อนแล้วกันนะครับ ว่าจอมยุทธอินทรีนี่เออมันควรเปิดหรือเปล่านะ มันเก่งจริงหรือเปล่าโม้เปล่าพี่หมีเฮ้ยมันเก่งจริง จอมยุทธอินทรีเห็นไหมท่านี้เวลาเราใช้มันจะเรียกเหยี่ยวออกมาจู่โจมเลยครับ ซึ่งก็จะมี damage ที่ค่อนข้างแรง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โจมตีสุดท้าย damage อีก สามร้อยเจ็ดสิบห้า คือเท่มากอ่ะ จะเป็นแบบนกอินทรีวิ่งเข้าไปฟบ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  ศัตรูที่โดน skill ไม้ตายจะติดสถานะตาฉีก อันนี้แหละดี ทั้งทั้งทีมเราเนี่ยโจมตีจะบวก เพิ่ม damage เลยครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งปาร์ตี้เลยค่อนข้างดีมาก จะไปใส่ทีมไหนก็ดี แต่ถ้าเราใส่ไลลาไลลาจะเก่ง เพราะว่า skill แรกเห็นไหมเวลาเรากดใช้เนี่ยมันจะเรียกอินซีมา อินซีมันคือของเรียก อินซีคือของเรียกนะ ก็สบายเลย ใส่คอพวกอะไรนะ รวมพลังอ่ะ หนึ่ง สอง ได้หมดเลยเนาะ อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตแปะคอให้ดูแล้วกัน อันนี้เอามาจากเซฟนอกนะ เซฟนอกเขาจะนิยมใส่กันแบบนี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้ทางทีมงานเนี่ย เออเขายังไม่สามารถที่ จะทำกลยุทธ์ของจอห์นอินซี ยังไม่เสร็จนะ จอห์นอินซียังไม่เสร็จ เดี๋ยวอีกสักพรุ่งนี้แหละก่อนตัวมาน่าจะเสร็จ ก็เป็นว่าเพื่อนๆลองเอาไปดูก่อนแล้วกัน อ่ะเรามาเริ่มมาทีมที่ complain ดีที่สุดของจอมยุทธอินซีก็คือใครครับ หนึ่ง จอมยุทธอินซี ทามะ แล้วก็ไลลา แน่นอนว่าไลลาเป็น damage หลักแน่นอนนะครับ ใส่คอ rebirth นะเออคอแดงอีกสองอันยังไม่เข้า ส่วนจอมยุทธอินซีจะใส่คอรวมพลังเบอร์สองนะครับ ก็คือคอนี้นะครับ นี่ คอรวมพลังเบอร์สองนะครับ เนี่ยเห็นไหม เมื่อรอบๆมีของเรียก damage ยิงของฮีโร่ก็จอมยุทธอินทรีสามารถเรียกนกออกมาได้อยู่แล้ว ก็นกมันก็คือเป็นของเรียกถูกไหมครับ แล้วก็ใส่อีกสองชิ้นก็จะเป็นในส่วนคอคอนี่ครับ ชื่อว่าอะไรนะ มีลืมชื่อละแป๊บนึงนะ หลายเกมบางทีตะกี้ท่องไว้แล้วยังลืมเลย เอ่อคอโทเทมสงครามอีกสองชิ้นเพราะว่าเห็นไหมเมื่อเราเราใส่สองชิ้นนี้เมื่อฮีโร่อยู่ในทีมจะได้รับอัพการอัปเกรดอาวุธในแปดวินาที เอ่อได้รับอัปเกรดอาวุธ Attack ก็คือของ Lyla มันก็ สร้างลูกปักเป้ามันก็เป็นการอัปเกรดอยู่แล้วก็อย่างที่หมีบอกการใส่แบบนี้มันจะดึงประสิทธิภาพของ Lyla ออกมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ damage พุ่งแบบแล้วจอมยุทธอินทรีเวลานกออกมาจิกจะบวก attack อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ Lyla ยิงขี้แตกเอาเอาหมีบอกเลยนะมีจอมยุทธอินทรีมาเนี่ยเตรียมตัวได้เลย damage จินนี่ใครเล่น Lyla ร้อยร้อยล้านแน่นอน ร้อยล้านแบบ easy เลยนั่งนั่งนั่งขำๆเลยนะครับ อ่ะต่อไปในส่วนทามะทามะก็จะใส่เป็นคอเหลืองสี่อันนะครับแล้วก็คอนี่อีกสองอันก็ปกติทามะก็ใส่แบบนี้อยู่แล้วนะ เฮ้ยตัวหมีก็ยังใส่แบบนี้อยู่ปะวะ นี่เห็นไหมหมีก็ใส่แบบนี้อยู่แล้วนี่ คอผู้แฝงตัวนะครับแล้วก็คอรวมพลังเบอร์หนึ่งนะครับประมาณนี้นะ ส่วน Lyla ก็ใส่คอ rebirth สี่แล้วก็คอแดงอีกสองซึ่งยังไม่เข้าตอนนี้นะครับแค่นี้แหละจะทรงประสิทธิภาพมาก Lyla จะแบบคือตอนนี้ต้องบอกว่าทีม damage ที่แรงที่สุดตอนนี้ต้องเป็น Lyla ทีมนี้แน่นอนนะถ้าเกิดยิ่งมีจอมยุทธอินทรีถามว่าจอมยุทธอินทรีไปเล่นคู่กับจิงโจ้เล่นคู่กับตัวอื่นได้ไหมก็ได้ครับเพราะว่าพอเวลาเราใช้นกโลมาจิกมันบวก damage attack สามสิบเปอร์เซ็นต์ในปาร์ตี้อยู่แล้วก็ได้แต่มันจะ แต่มันจะแบบ ได้ไม่เต็มที่เหมือนถ้าเกิด damage หลักเป็น Lyla ถูกไหมครับถ้าเกิดเอาจิงโจ้กับ Lyla มาเทียบกันนะนะ อ่ะต่อไปในส่วนปืนนะครับต่อไปในส่วนปืนนะอ่ะเห็นไหมปืนของจอมยุทธอินทรีจริงๆถ้าเป็นเซฟนอกเขาจะเล่นปืนไฟกับลูกซองเพราะว่ามันกะระยะค่อนข้างได้ง่ายกว่าแต่จริงๆถ้าเกิดเพื่อนๆมี Gatling ทองเนี่ยเอามาใส่ก็ได้แต่คือถ้ามี Gatling ทองแนะนำให้ไปใส่ Lyla ดีกว่าเพราะว่า damage เป็น damage หลักถูกไหมครับ ไอ้แล้วแต่เพื่อนๆแต่ว่าจริงๆคือทำไมเขาใส่แบบนี้เพราะว่าเขาอาจจะแบบไม่อยากให้ buff มันชนกันก็ได้ถูกไหม อยากให้มันติดสามธาตุเพราะว่า Lyla ก็ใส่ปืน Gatling หนักอยู่แล้วถูกไหมครับแล้วก็ใส่ปืนไฟก็ติดสถานะไฟแล้วก็อย่างโทโทเอ่อทามะเนี่ยจะใส่เป็นไรเฟิลหรือว่า เอ่อปืนบาซูก้าหรือว่าปืนหมัดก็ได้เพราะว่าถ้าสถานะสามอันก็จะไม่เหมือนกันถูกไหมครับ มันก็จะยิ่งทรงประสิทธิภาพทำให้ Lyla กระแทก damage ออกมาแบบ ร้อยล้านแน่นอนอ่ะจินนี่ลองใส่ compen นี้ได้เลยครับร้อยล้านแน่นอน ถ้าเกิด damage ไม่ถึงร้อยล้านนะแปลว่าคุณใส่คอหรือทำอะไรผิดสักอย่างเนี่ยแหละประมาณนี้นะ อ่ะต่อไปเดี๋ยวหมีเล่นให้ดูแล้วกันนะครับตอนนี้มีตัวให้ทดลอง test อยู่นะซึ่งจริงๆหมีชอบนะมันเท่คือไอ้คุคิเนี่ยไอ้คุคิเนี่ยจอมยุทธอินทรีมันคือเอี้ยก้วยนะแต่ว่าเขาอาจจะแบบไม่อยากติดปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์ก็เลยไม่ใช้ชื่อเอี้ยก้วยนะครับไม่งั้นอาจจะโดนนะ นี่เห็นไหมพอเราใช้ skill นี้เหยี่ยวจู่โจมติดตามต่อสู้กับทีมตลอดก็ไอ้ skill เหยี่ยวจู่โจมเนี่ยมันคือ skill เรียก พวกคอรวมพลังจะทำงานทันที skill ไม้ตายโดนศัตรูแล้วจะมี damage เพิ่มทั้งปาร์ตี้มหาศาลคือ damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็เล่นทีมไหนก็ดีหมดแต่ถ้าไปเล่นคู่กับ Lyla จะโหดมาก เอ่อต่อไปก็คือถ้ากรงเล็บเหยียบเอ้ยกรงเล็บอะไรนะที่มันข่วนสามทีเนี่ยอัน buff ที่อันที่สามนะครับ เมื่อสถานะผิดปกติใดๆสำเร็จเพิ่ม debuff damage โบนัสทั้งทีมอย่างมากเห็นไหมคือ ติดสถานะก็คือติดอย่าง debuff เป็นรูปโล่แต่หัวใจอะไรประมาณนี้ครับปืนไฟอะไรแบบนี้มันก็ยิ่งทำให้ damage เพิ่มหมีบอกแล้วว่าโอ้จอมยุทธอินซีเนี่ยมันเป็นตัวที่ buff damage มหาศาลมากน่าจะดีที่สุดของตอนนี้อุ้ย patch จีนเอาจริง patch เซฟนอกเขาก็ยังใช้กันอยู่นะทุกวันนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันเลยดีกว่านะครับนี่โอ้โห แต่ว่าในนี้เขาจะให้เล่นปืน เอ็ม สิบหก นะจริงๆมันเล่นได้หมดแหละแต่คือเป็นปืน เอ็ม สิบหก มันจะเล่นได้ทุกโหมดไงเห็นไหมอันนี้เราก็เรียก เอ่ออินซีออกมาแล้ว มีจะบอกว่าอินซีแม่งตบโคตรแรงคือคือแม่งเป็นตัว sup แต่เป็นตัวที่ damage ตัวเองก็ค่อนข้างแรงมากนะ เจอนกหน่อยจ้าปุ๊บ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 โอ้โหนกแม่งโคตรเท่อะแม่ ไม่เล่นก็บ้าแล้วแบบนี้สุดหล่อ อ่ะก็เป็นการรีวิวให้ดูนะครับแต่ว่าเดี๋ยวอีกวันหนึ่งถ้ามาเดี๋ยวหมีก็จะเปิดนะเดี๋ยวมารีวิวให้ดูอีกทีแต่ว่าณตอนนี้ก็เอาไหมเพื่อนๆดูก่อนว่าคอมันใส่อะไรบ้างแล้วก็ปืนเผื่อเพื่อนๆมีปืนอะไรก็เตรียมตัวมาเล่นได้เลยครับ รับประกันโหดแน่อ่ะข้อดีของจอมยุทธอินซีมีอะไรบ้างใช่ไหมครับจอมยุทธอินซีเก่งในโหมดดวลเดือดโคตรดวลเดือดนี่โคตรเก่งใช้ลูกซองวิ่งไล่ยิงเหมือนจิงโจ้อะโหด แล้วเวลาใครแลกจอมยุทธอินซีก็ยากเพราะว่ามันมีทั้งนกจิกมีทั้งหมากัด ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ดวลเดือดเวลาคนเจอจอมยุทธอินซีคนจะไม่ค่อยแลกนะจะเดินหนีกันมากกว่า เออมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมนะไม่มีแล้วครับก็หลักๆก็มีแค่นี้เองแล้วเดี๋ยว อีกวันหนึ่งตอนตอนจอมยุทธอินซีมาเดี๋ยวหมีจะมารีวิวตัวละครให้ดูอีกรอบนึงด้วยนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เซฟจีนเขาใส่กันแบบนี้แหละเซฟนอกนะเพื่อนๆก็เออเตรียมของรอไว้เลยก็ได้สำหรับคนที่แบบจะไปลงดันหาคออะไรก็เตรียมตัวรอไว้เลยครับรับประกันเลยจอมยุทธอินซีทามะ ดึงประสิทธิภาพของ Lyla ออกมาดีกว่าเดิมมากปกติแบบมีเห็น Lyla ยิงจินนี่กันสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบล้านใช่ปะ มีจอมยุทธอินซีมาร้อยล้านแน่นอนกล้าพูดเลยอ่ะแล้วเจอกันนะครับเออระดับความน่าเปิดเนี่ยถ้าเกิดเป็น tier ฝรั่งอะนะเป็น tier นอกเซฟนอกเนี่ยเขาให้จอมยุทธอินซี tier S ในเป็นเป็นตัวที่ sup damage ดีมากต้นๆของเกม เพราะนั้นอันนี้ถามว่าควรเปิดไหมควรเปิดนะลงทีมไหนก็ดีไปหมดเรียกว่าเฮียเฮียจอมยุทธอินซีไปลงทีมไหนก็อร่อยไปหมดนะครับอ่ะแล้วเจอกันนะครับ